ໂລຈິສຕິກພາກ ແລະ ລົດໄຟທ່ານາແລ້ງ ເສັ້ນທາງລົດໄຟໄປທີ່ສະຖານີທ່ານາແລ້ງ ແລະ ວຽງຈັນໂລຈິສຕິກພາກ ເສັ້ນທາງລົດໄຟ Lao Thai ໄປທີ່ຂົວມິດຕະພາບ Lao Thai ແຫ່ງທີໜຶ່ງ ຢູ່ລຸ່ມເສັ້ນທາງລົດໄຟລາວ-ຈີນ ຕໍ່ໄປຄວາມຈະເລີນເຂົ້າມາຢ່າງແນ່ນອນ ເຈົ້າ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມື້ນີ້ຊິພາມາເບິ່ງໂຄງການກໍ່ສ້າງເສັ້ນທາງຈາກຂົວມິດຕະພາບ Lao Thai ແຫ່ງທີໜຶ່ງ ມຸ່ງໜ້າເຂົ້າມາທາງເຂດໂລຈິສຕິກພາກ ໄປທາງສະຖານີລົດໄຟທ່ານາແລ້ງ ແລ້ວກໍເສັ້ນທາງລົດໄຟລາວ-ຈີນ ນອກຈາກນັ້ນເຮົາກໍຈະເອົາພາບມຸມສູງໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງທຸກຈຸດທຸກໝ່ອງ ໂດຍສະເພາະແມ່ນໃກ້ແຄມຂອງ ບ່ອນຮອຍຕໍ່ລະຫວ່າງເສັ້ນທາງລົດໄຟທີ່ຈະເຊື່ອມຈອດກັນ ແລະ ຂົວມິດຕະພາບ
จ้าท่านผู้ชมอันนี้แม่นแล้วทางขัวรถไฟ ขัวรถไฟลาวจีน ถือว่าข้ามเส้นทางของขัวรถไฟ Lao Thai แห่งที่หนึ่งท่านาแล้ง อันนี้แม่นร่างของ ร่างของรถไฟ Lao Thai ที่ว่าข้ามขัวมิตรภาพแห่งที่หนึ่ง ส่วนว่าจุดนี้ก็คือเราบอกผ่านมาแหละเป็นแล้ว ขัวรถไฟลาวจีน เบิ่งแต่ขนาดกับความกว้างก็ถือว่าต่างกันหลายล่ะก็คือจะแล่นข้ามมาจากบ่อนที่เฮาไปบ่อนสางโกดังเก็บเครื่องสินค้าแล้วก็เป็นบ่อนที่เขาเจ้า อันน่ะบ่อนวางหัวจักรอิหยังนี่แหละตามเพิ่นเขียนใส่ในหั้นเนาะอันที่ว่าจะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แท้อันนี้เฮาก็เบิ่งตัวจริงนำกันเติม นี่ ถือว่าข้ามมาจุดนี้ นี่ อันนั้นก็แม่นเป็นท่าเป็นท่านาแล้ง สถานีรถไฟท่านาแล้ง เกี่ยวเข้ามาพี่ นี่บ่อนตอนนี้เฮาเฮาเห็นอยู่นี่แม่นเพิ่นกำลัง มีการคูนดินถือว่าจะเป็นเส้นทางอีกจุดหนึ่ง เบิ่งตอนนี้เฮาเห็นเขาเจ้ามีการก่อสร้างอยู่หั้นเดี๋ยวเฮาสิค่อยๆขี่เข้าไปเบิ่งอยู่จุดนั้นว่าเขาเจ้าแม่นก่อสร้าง อิหยังกันแท้เส้นทางบ่หรือว่า หยังเพราะว่าเฮาก็บ่รู้ชัดเจนว่าซั่นซะแต่ว่าอยู่เขตนี้เนี่ยถือว่าอันนั้นที่เห็นเป็นอยู่หั้นแม่นแม่นอันน่ะขัว แม่นขัวมิตรภาพ Lao Thai แห่งที่หนึ่งแล้วก็เป็นสถานี เป็นสถานีบ่อนสิข้าม ชายแดนว่าซั่นหั้นแหละนี่นะเด้ ซูมให้เบิ่ง ถือว่าขอบเขตจุดเขตนี้ถือว่าเป็นย่านเศรษฐกิจขนาดใหญ่อีกจุดหนึ่ง ของนครเวียงจันทน์ซึ่งจะมีชายแดนไปติดกับประเทศไทยนั่นก็คือหนองคายโดยผ่านเส้นทางตัวนี้ต่อไปเราก็จะมีสองจุดเส้นทางเส้นทางที่หนึ่งกับรถไฟธรรมดา ข้ามของ Lao Thai เส้นทางที่สองก็จะเป็นรถไฟความไวสูงของลาวจีนถือว่ามา จบมาบรรคบจอดกันอยู่จุดเขตนี่แหละ ถือว่าเป็นไผมีการก่อสร้างร่วมกันก็ มีการถือว่าได้รับผลประโยชน์ร่วมกันเบิดว่าซั่นซะ โครงการนี่ถือว่าเกิดขึ้นแท้นี่ก็ถือว่า ได้รับผลประโยชน์เบิดแต่ว่าของลาวนี่เกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้วส่วนว่าเพิ่นจะข้ามมาพี่แท้บ่นั่นเฮาบ่ฮู้ <laughs> เอาเบิ่งนำกันตื่ม อ้า ทุ่งไร่ทุ่งนา ตอนนี้มีการ มีการดำไร่ดำนาแล้วนี่ เขียวงาม เส้นทางตัวนี้แม่นเขาเจ้าเฮ็ดใหม่นี่เป็นเส้นทางตัดใหม่ แต่ก่อนแม่นว่าบ่มี มีแต่เป็นไร่เป็นนาจั่งซี้แหละเบิ่งเขาเจ้าคูนดินพู้นป๊าด บ่แม่นคราวน้อยที่ว่าคูนดินขึ้น ถือว่าใหญ่โตมโหฬาร แน่นอน ท่านผู้ชมอยู่จุดนี้แม่นเพิ่นเฮ็ดเส้นทางตัดใหม่ ก็จากสถานี บ่อนขัวมิตรภาพ Lao-Thai แห่งที่หนึ่งตัดมาใส่เพื่อจะมุ่งหน้าเข้ามาทางท่านาแล้ง มุ่งหน้าเข้ามาทางอันบ่อน บ่อนอันน่ะเขาเจ้าจะเฮ็ดโลจิสติกพาร์คหั้นนะ ก็คือแสดงว่าขนเครื่องแล้วก็ข้ามมาใส่เส้นทางจุดนี้ ก่อนที่จะขนเข้าไปทาง โลจิสติกพาร์ค เขาเจ้ามีการก่อสร้างครับ ชัดเจนนี่คือประตูสู่เศรษฐกิจของสปป.ลาว ถือว่า ในวงรัศมี ประมาณ วงรัศมีประมาณสิบกิโลเมตร ถ้าว่าไปกวมรวมสร้างไปหอทางอัน อันนั้นพุ่นไปทาง เขตโต กวมรวมไชเศรษฐาก็ถือว่า หลายกิโลเมตร นี่คือการพัฒนาของประเทศชาติ เอาถือว่ามีความดีใจหลายที่เห็นมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างหลายอย่างด้วยกัน เป็นเส้นทางตัดใหม่มาอีกอ่า ต่อไปการขนส่งสินค้าก็บ่ได้แพงบ้านเฮานี่แต่ก่อนนี่แม่นเฮาขนส่งสินค้านี่ก็ค่อนข้างแพงนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ถือว่า ถ้าว่าสร้างสำเร็จเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนี่การขนส่งสินค้าก็ แพงเฮาก็มีโอกาสได้รับ การผ่านประตูบ้านเฮาอีก บ่ว่าจะเป็นทางบก ทาง รถไฟทางบกอันเดียวกันเนาะท่านผู้ชมก็รวมทั้ง อันน่ะ หลายอย่างหั้นแหละไป บ่สร้างสิว่า <laughs> อะไรเฮาเสียก็เอาซ้ำใดซ้ำหนึ่งก่อน สิบ่ขี่กายข้ามไปพุ่นจนมันสุดดอกเพราะว่าย้านเกะกะเขาเจ้าเนาะประมาณนั้น อ่าถือว่าเส้นทางตัวนี้เป็นเส้นทางตัดใหม่ ระหว่างบอนขัวมิตรภาพ Lao Thai แห่งที่หนึ่งตัดเข้ามาควรจะเข้าไปทาง สถานี บ่อนกวดคนเข้าเมืองหรือว่าบ่อนตม เพิ่นจะจะตัดถนนเส้นนี้มา อันนี้มันเป็น ทางลอดของ เส้นทางรถไฟ Lao Thai แห่งที่หนึ่งนี่ นี่ถือว่าลอดจุดนี้ถือว่าข้ามไปอีกบ้านหนึ่งได้
เจ้าท่านผู้ชมมิตรภาพเป็นสิ่งที่ดี ความสามัคคีเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ถ้าหากมีทั้งความสามัคคีและมิตรภาพ ความเจริญแน่นอนก็คงจะเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน เจ้าท่านผู้ชม มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมเบิ่งภาพมุมสูงอยู่ในจุดเขตนี้